สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับมานะคะ ลักษณะของแปดแถวจานคู่นั่งขับนะคะ ดูนะคะ จาน จานสิบสองนิ้วนะคะ ลูกปืนขาละสี่ตลับแปดขาก็ สามสิบสองตลับนะ ลูกปืนในนี้อาจจะระบีใส่ซีลเรียบร้อยค่ะ แน่นหนาค่ะ กงจักรนะคะกงจักรที่เอ็นไว้ยันไว้มีสองกงจักรนะคะ เพื่อความสมดุลของเครื่องนะคะ เครื่องหยอดข้าวมีสองกงจักรค่ะ ทีนี้กระปุกข้าวกระปุกละสิบห้ากิโลอ่า สี่กระปุกก็หกสิบกิโลนะคะ ดูกระปุกใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ คานนะคะ คานของเครื่องหยอดข้าวแปดแถวจานคู่นั่งขับ มีความกว้างอยู่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรนะคะกำลังถอยรถมาเพื่อนำส่งอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่าขึ้นไว้นะคะ ขณะนี้เวลาอ่า สิบเก้านาฬิกานะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปแต่ตีห้านะคะ ไปส่งนะคะ ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจร้านก่อกนกการเกษตรนะคะ ที่ซื้อสินค้าร้านก่อกนกการเกษตรมานะคะ ในเครื่องนี้จะเป็นจานแบบหยอดเป็นดำเป็นกอกอนะคะ แล้วเราก็จะแถมจานแบบโรยให้อีกสี่ใบนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้เลือกใช้ตามใจชอบนะคะ ว่านาทุ่งนี้จะเอาแบบดำหรือแบบโรยเราก็สามารถเปลี่ยนจานออกแล้วก็ทำตามทำตาม ความต้องการของเราได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ดูลักษณะนะคะ ถ้าคนไหนสนใจ ทักมานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ทักมานะคะ ทักมานะคะ ตัวนี้นะคะ อ่าขอบพระคุณมากนะคะ ลูกค้านะคะพรุ่งนี้รอรับของเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ